ผู้ชายรักเดียวใจเดียวมีลักษณะแบบนี้ วิธีสังเกตผู้ชายรักเดียวใจเดียว สาวๆมาฟังกันนะคะ 1. ผู้ชายที่ชอบวางมาดขี้เก๊กนิดๆดูภายนอกเงียบขรึม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนสนุกสนานเฮฮาร่าเริง ชอบเล่นมุกทะลึ่งนิดๆกวนตรีนหน่อยๆค่ะ ข้อที่2ค่ะ เป็นคนที่ขี้ใจน้อย เก็บความรู้สึกเก่งมาก ไม่ค่อยที่จะพูดอะไรให้ใครฟัง ยกเว้นทนไม่ไหวจริงๆ ข้อที่3ค่ะ เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างคิดมาก ค่อนข้างที่จะขี้กังวล ขี้ระแวง กลัวว่าแฟนของตัวเองเนี่ยจะนอกใจ ข้อที่4เป็นผู้ชายที่พูดจาขวานผ่าซาก ชอบพูดตรงๆ จนบางทีเนี่ยก็ตรงเกินไป แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ขี้สงสารแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนมากๆ ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นผู้ชายที่รักคนยากค่ะ ไม่กล้าจีบใครก่อน แต่ถ้าได้ลองเปิดใจชอบผู้หญิงคนไหนแล้วเนี่ยก็จะผู้ชายรักเดียวใจเดียวมี